หนึ่งคืนแห่งแรงปรารถนา กลายเป็นบททดสอบของหัวใจ เพราะบางครั้งไฟที่เผาไหม้ที่สุดไม่ใช่ไฟจากเปลวเพลิง แต่คือไฟจากคนที่เราห้ามใจไม่ได้ ขอเชิญรับชม นิยายรักเร่าร้อนเรื่องพิศวาสในเงาเพลิง โดยกรวรรณ
เสียงไซเรนดังระงมกลางย่านธุรกิจของเมืองหลวง เปลวไฟสีส้มลุกโชนจากอาคารสูง ทุกคนต่างวิ่งหนีตาย แต่เธอกลับยืนอึ้งอยู่กลางโถงชั้น สิบสี่ คุณอยู่นี่ทำไม เสียงทุ้มตะโกน ก่อนร่างสูงใหญ่ในชุดนักดับเพลิงจะพุ่งเข้ามาคว้าข้อมือเธอ ฉัน ฉันลืมสร้อยคอแม่ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความดุดันแต่ลึกซึ้ง ราวกับจะบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเธออีกแล้วในตอนนี้ เขาไม่รอให้เธอพูดต่อ จับเธออุ้มขึ้นพาดบ่าสะพายถังออกซิเจนไว้ข้างหลัง แล้วฝ่ากลุ่มควันหนาแน่นออกมา ความร้อนจากไฟ สู้ความร้อนจากผิวกายเขาที่แนบเธอไม่ได้เลย ในห้องพักพยาบาลชั่วคราวหลังเหตุการณ์สงบ เธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียง เขายืนอยู่ตรงประตู มองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากตอนในเปลวไฟ คุณชื่ออะไร เธอถามเสียงเบา ทอมมี่ เขาตอบ ดวงตาไม่ละไปจากริมฝีปากเธอ ฉันชื่อแอล เธอไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไร จากขอบประตูเดินเข้ามาใกล้ จากปลายนิ้วที่แตะแขน จากลมหายใจที่ร้อนเผาใกล้แก้ม ฉันไม่ควรทำแบบนี้ เขากระซิบ แต่ริมฝีปากเขาเคลื่อนมาใกล้เกินกว่าจะห้ามใจ เธอก็ไม่ห้าม เพราะหัวใจเธอกำลังลุกไหม้พอๆกับเปลวไฟเมื่อตะกี้ เธอถูกยกขึ้นนั่งบนโต๊ะพยาบาลเย็นเฉียบ แต่ร่างเขาแนบชิดร้อนจัดเหมือนเหล็กที่เพิ่งถูกหลอมจากเตา เสียงลมหายใจดังประสานกับเสียงหอบของเธอและเขา ริมฝีปากบดเบียดกันราวกับจะหลอมให้ละลาย มือหนาสอดเข้าใต้ชายเสื้อเธอ ลูบไล้ไปตามแนวสันหลังจนเธอสะท้าน เธอจับคอเสื้อเขาแน่น ดึงให้เขาเข้ามาใกล้ ใกล้กว่านั้นอีก ฉันควรจะขอบคุณคุณ ที่ช่วยชีวิต เธอกระซิบเสียงพร่า เมื่อริมฝีปากผละจากกันชั่วครู่ อย่าพูดอะไรเลย เขาพูดพลางกดจูบลงบนต้นคออย่างเร่าร้อน ฉันจะทำให้คุณลืมว่า มันเคยเป็นคืนไฟไหม้ และจำแค่ว่า คืนนี้มีไฟในตัวเรา พวกเขาทำให้ห้องพยาบาลเล็กๆ กลายเป็นห้องที่ไฟไม่เคยดับ ทุกการสัมผัสคือประกายไฟ ทุกเสียงครางคือประกายแห่งความปรารถนา จนกระทั่ง เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น พยาบาลเรียกชื่อเธอ เขาถอยออกห่างในความเงียบ ก่อนพูดเสียงแห้มแห้ง ผมไม่ควรปล่อยคุณกลับไป โดยไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกไหม เธอหันไปสบตาเขา ปลายนิ้วแตะริมฝีปากเขาเบาๆ จูบที่คุณให้ฉันคืนนี้ ฉันจะจำมันไปตลอดชีวิต